สวัสดีค่ะ ทำดอกไม้ธูปเทียนติดกระทงนะคะ เราจะใช้กระดาษสีๆแบบนี้ ที่มีหลายๆสีแบบนี้ ขนาดของกระดาษจะอยู่ที่ประมาณ7 คูณ 7 เซน 1 ดอกจะใช้ 3 แผ่น วิธีเริ่มจากพับกระดาษจากมุมล่างขึ้นไปมุมบน กรีดให้เรียบแล้วพับมุมจากด้านข้างสองข้างประกบกัน กรีดให้เรียบก็จะได้แบบนี้แล้วก็พับอีกหนึ่งครั้ง จัดขอบให้เท่ากัน กดให้เรียบ สำหรับกลีบแรกเราจะทำต้นแบบก่อนโดยใช้กระดาษแข็ง แล้วก็เอาดินสอวาดให้มันเท่ากับตัวกระดาษที่เราพับไว้เพื่อทำกลีบ วาดทั้งสองด้าน แล้วก็ตัดออก เสร็จแล้วเราจะใช้ดินสอค่อยๆโค้งปลายกลีบด้านบน ค่อยๆร่างเส้นโค้งไป พยายามให้ทั้งสองด้านนี้โค้งลงมาให้เท่ากัน ถ้ายังไม่เท่ากันก็ค่อยๆร่างใหม่ แบบนี้นะคะให้มันเท่ากัน หลังจากได้แล้วก็ตัดออกเลย ตัดโค้งตามกลีบที่เราร่างไว้ แล้วก็ตัดด้านล่างนิดนึง โอเค ก็จะได้กลีบต้นแบบที่เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนำกระดาษที่พับไว้ทาบด้วยกลีบต้นแบบ เอาดินสอมาวาดตามแนวกลีบแบบ แล้วใช้กรรไกรตัดตามเส้นที่เราวาดไว้ ด้านล่างด้วย เรียบร้อย ได้1อันแล้วทำอันที่2และอันที่3เหมือนกับอันที่1 เมื่อเราได้ทั้ง3กลีบแล้วเราก็กางกลางกลีบออกมา อันที่1จะตัดออกตามรอย1ช่องที่เราพับไว้ อันนี้นะตัด1ช่อง กลีบที่2เราจะตัดออก2ช่อง1แล้วก็2อันนี้เราจะตัดออก กลีบที่3เราจะตัดออก3ช่อง 1 2 3ก็ตัดตรงนี้เลยหลังจากตัดกลีบทั้ง3อันเสร็จแล้วก็ทากาว กลีบที่3เราจะทาที่ริมของกลีบไปเลย แล้วก็โค้งกระดาษเข้ามา แล้วก็ติดกาวเข้าหากัน ซ้อนกันไปเลย อันริมทั้ง2อัน จะได้แบบนี้ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกัน ทากาวเต็มกลีบ แล้วก็โค้งเข้ามาติดกาวซ้อนลงไป อันสุดท้ายก็เหมือนกัน ทากาวแล้วก็ติดกลีบให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกลีบนี้เราก็จะโค้งเข้ามาแล้วก็ติดกาวเข้าหากันด้วย แต่เราจะไม่ติดเต็มกลีบเราจะติดแค่ด้านริมริมมันเท่านั้น ตรงนี้แค่ขอบนิดเดียว โค้งเข้ามาหากันแล้วก็ติดกาวให้เรียบร้อย ได้เป็นชิ้นแบบนี้ และอันนี้ ที่ตัดออกมาเป็น2เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้น มาหมุน ให้มันม้วนๆเข้าหากัน หลังจากนั้นใช้เทียนติดกับไม้เสียบลูกชิ้น ใช้สกอตเทปติดพันเข้าไปเลย วางระยะให้พอดีแล้วก็พันเข้าไปหลายๆรอบ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ก่อนที่เราจะประกอบชิ้นงานเราใช้ไม้มาดัดปลายกลีบดอกไม้ ให้มันบานออกด้านนอกทุกกลีบเลย ม้วนตามไม้ไปเลย ค่อยๆม้วนออกทุกกลีบ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่จะม้วนออก ก็ค่อยๆม้วน โอเค หลังจากนั้นใช้ชิ้นเล็กอันนี้ที่ไม่ได้ติดกาว มาพันให้พอดีกับเทียน แล้วก็ทากาวติดลงไป ต่อไปเราจะเอาชิ้นนี้เสียบเข้าไป ค่อยๆไล่จากชิ้นเล็กเสียบเข้าไป ถ้าเสียบไม่ได้มันแน่น ก็ให้ตัดมุมด้านล่างออกนิดนึง เสียบเข้าไป ดันขึ้นมาให้สุด อันนี้ระยะปลายด้านบนของกลีบมันไม่พอดีกัน มันเลยขึ้นมาให้เราตัดกระดาษด้านล่างออก ตัดแล้วก็ดึงออก เมื่อได้ระยะที่พอดีแล้วเราก็ใช้ปืนกาว ติดที่ขอบด้านล่าง แล้วก็สวมเริ่มจากกลีบที่แคบที่สุดใส่เข้าไป กดให้พอดี จัดกลีบ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ เริ่มจากทากาวที่มุมล่างก่อน เสียบกลีบเข้าไป ดันขึ้น กะระยะให้พอดี หลังจากนั้นก็จะทากาว แล้วก็ไปที่กลีบต่อไป วางระยะให้พอดี แล้วก็ทากาวใช้กลีบสุดท้ายใส่เข้าไป เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยเราก็จะได้เทียนแล้ว1อัน วิธีประกอบธูปเราใช้ธูปสั้น มาวางทาบกับไม้จิ้ม มาวางทาบกับไม้แล้วก็ใช้สกอตเทปพันให้แน่น พอได้แล้วก็จะเหลือก้านธูปยาวๆใช้คัตเตอร์กดให้เป็นรอย แล้วก็หักก้านธูปออกทีละอัน หลังจากนั้นก็เริ่มติดกลีบดอกไม้เข้าไป เหมือนที่เราทำเทียนเลย แปะกาวชิ้นแรกก่อน ก็ กดลงไป เอาชิ้นที่2มาลองสอดดูก่อน กลีบพอดีกันไหม อันนี้กลีบไม่พอดีกัน ก็ตัดกระดาษด้านล่างออก ตัดแล้วก็ดึงออก ลองอีกทีนึง โอเค ได้ระยะที่ใกล้เคียงกันแล้ว เราก็ใช้ปืนกาว บีบลงไปทั้งสองด้าน แล้วก็ดันกลีบที่2ขึ้นมาติดกันไว้ แล้วก็ แต้มปืนกาว เอากลีบอันต่อไปมาสวมลงไป จัดระยะกลีบให้สวย แต้มกาวตรงขอบ ก็ไล่ระดับกลีบไปเลย สวมแล้วก็ดึงขึ้นมาจัดกลีบให้สวยด้วย โอเค แล้วก็กลีบสุดท้ายแต้มกาวก่อน แล้วก็เอากลีบมาสวม และดันขึ้นมา จัดระยะให้สวยงาม โอเค เท่านี้ก็จะได้แล้ว อันนี้เราก็จะได้ธูปและเทียน ที่ตกแต่งด้วยดอกไม้กระดาษแบบนี้ใช้สำหรับปักกระทง